ทุกคืนวันพฤหัสบดี เรามาหาบทสรุปกันที่ YouTube Channel The Rhythm ว่าผีจริงหรือคิดไปเอง คุณเคยได้ยินเสียงในห้องที่ไม่มีใครอยู่ไหม คุณเคยฝันเรื่องเดียวกับคนแปลกหน้าหรือเปล่า หรือบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าฝันอาจจะเคยเกิดขึ้นจริง ผีจริงหรือคิดไปเอง รายการที่จะพาคุณไปฟังเรื่องเล่าลี้ลับ จากประสบการณ์จริง ฟังแล้วคุณจะกล้าฟังคนเดียวไหม คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องไม่ลี้ลับ ผีจริงหรือคิดไปเอง วันนี้พี่เกรฟและพี่แบมจะมาเล่าเรื่องราวที่พี่เกรฟและพี่แบมเนี่ยได้รับฟังมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เห็นบอกว่ามีรูปออกอากาศด้วยนะครับ กับคุณใส่ผีฟ้า มาติดตามกันเป็นสายที่สองเลยครับ กับสายของพี่เกรฟและพี่แบม เรื่องที่คุณเคยเจอมันคือผี หรือแค่จินตนาการ หลอนทุกครั้งที่ฟัง สงสัยทุกครั้งที่เล่า ผีจริงหรือคิดไปเอง มาติดตามสายที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับพี่เกฟพี่แบม
สวัสดีค่ะน้องกังฟู
สวัสดีค่ะน้องกังฟู
สบายดีกันไหมครับช่วงนี้
สวัสดีเช่นเคยค่ะน้องกังฟู
สบายดีค่ะน้องกังฟู
ในรายการเนี่ยเราไม่ได้คุยกันมาหลายเดือนแล้ว ตื่นเต้นไหมครับพี่เกฟพี่แบม
กลับมาทั้งทีช่วยๆกันหน่อยนะคะวันนี้น้องกังฟู
เรื่องนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยพี่แบมก็มีโอกาสได้คุยกับพระเกจิรูปหนึ่งที่อยุธยาก็บอกพี่แบมว่าเนี่ยมีเรื่องจะไปเล่าอย่างนี้อย่างนี้แกก็บอกโอเคพอดีว่าแกมีลูกศิษย์อยู่คนนึงอยากให้นำเรื่องนี้ไปเล่ามาก
ครับผม
เพราะว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนแบมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่แบมเนี่ยติดต่อพูดคุยกับน้องก็มีโอกาสได้คุยกันถึงสองถึงสามวันที่ผ่านมาก็ได้เรื่องนี้มาค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะคะ
ได้เลยครับพี่แบม
ค่ะก็เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณเจ็ดถึงแปดปีที่แล้วค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งที่ในภาคกลางนี่แหละค่ะเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับน้องสองคนนะคะที่มาเล่าให้พี่แบมฟังสองคนเนี้ยคือน้องโก้กับน้องติ๋มจริงๆเขาไม่ได้ชื่อโก้กับติ๋มนะคะน้องกังฟูแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันยังไม่จบ
อืมครับ
ถือว่ายังไม่สนิทดีก็เลยจะต้องบังชื่อไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะคะคือโก้กับติ๋มเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกันแต่ว่าตัวของติ๋มเนี่ยเป็นลูกของเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดหนึ่งอะค่ะเป็นร้านที่เรียกว่าค่อนข้างต่อคิวรอกิน
ครับ ครับ
เป็นร้านที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหา แล้วโต๊ะเนี่ยก็จะเต็มพื้นที่ยี่สิบสี่โต๊ะโดยประมาณ แต่ว่าเต็มทุกแต่ว่าโต๊ะเนี่ยเต็มทุกโต๊ะแล้วก็ต้องมาต่อคิวเพื่อมารอกินด้วยซ้ำอะค่ะ
ครับ
เป็นร้านที่ค่อนข้างจะเป็นเบอร์ต้นๆของจังหวัด คราวเนี้ยเรื่องมันก็ขึ้นก็คือขอทำธุรกิจร้านอาหารนี่แหละค่ะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างลงตัวดีหมดเลย แล้วก็ตัวติ๋มก็เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นคนมีฐานะเลยค่ะ เพราะเนื่องจากบ้านเองก็เป็นร้านอาหารแล้วก็ตัวเองก็มีธุรกิจอื่นด้วยก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสตางค์เลย
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยติ๋มก็ไปเจอกับโก้นี่แหละค่ะก็คบกันเป็นแฟนกันระหว่างที่คบกับโก้เนี่ยก็มีน้าชายก็คือน้องของแม่ติ๋มเนี่ยเขานะคะเขาก็พาแฟนเนี่ยกำลังอุ้มท้องมาด้วยด้วยความลำบากมากค่ะน้องกังฟู
ครับผม
คือชีวิตตกต่ำถึงที่สุดเรียกว่าถึงที่สุดก็ว่าได้ค่ะเขาเรียกว่าไม่มีอันจะกินก็ลำบากเลยมาขออาศัยอยู่ที่ร้านเนี่ยแล้วก็ขอทำงานพ่อกับแม่ของติ๋มเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นน้องชายของภรรยานะคะก็เปิดโอกาสให้เขาทำตัวทำงานแล้วก็ตัวของภรรยาน้องชายเนี่ยคือน้าสะใภ้ของติ๋มอะค่ะก็ได้คลอดลูกแล้วก็มีลูกชายทั้งหมดสองคนค่ะด้วยตัวติ๋มเนี่ยเขาก็รักมากรักเด็กสองคนนี้มากเลยก็รักเป็นเหมือนลูกของตัวเองเลยค่ะเพราะตัวเองเนี่ยก็ยังไม่มีลูกแล้วตัวเองก็ยังไม่ได้แต่งงานก็รักแล้วก็เอ็นดูมากๆเป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเลยก็ได้ค่ะก็ดูแลกันมาอย่างดีโดยตลอดคราวนี้เนี่ยพอวันที่โก้เนี่ยเขาเขาเข้ามาเพื่อจะมาแต่งงานกับติ๋มโก้ก็นัดแนะกับทางบ้านของทางติ๋มเนี่ยว่าโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเอาผู้ใหญ่เนี่ยมาสู่ขอค่ะให้เป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นกิจลักษณะพอดีก็มาวันเนี้ยค่ะคนที่อยู่รับเนี่ยก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ป้าของติ๋มค่ะแต่ไม่มีน้าชายแล้วก็น้าสะใภ้ปกติงานถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ขนาดเนี้ยคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องอยู่กันครบ
อยู่กันครบหน้าครบตาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ มันก็เลยทำให้โก้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นที่รังเกียจของครอบครัวน้องติ๋มหรือเปล่าทำไมนะเขาถึงไม่ชอบหน้าเราโก้ก็เจ็บเก็บไว้ในใจคราวนี้พอโก้แต่งกับติ๋มเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยสิ่งแรกที่โก้ต้องทำก็คือในฐานะที่เป็นลูกเขยก็ต้องเข้ามาก็ต้องเข้ามาทำร้านอาหารนี้ต่อโก้ก็เข้าไปทำร้านอาหารนี่แหละก็เข้าไปเป็นทั้งคนบริหารจัดการคนคนทำครัวคนอะไรด้วยอะค่ะก็ดูแลร้านกึ่งๆเป็นเจ้าของร้านไปด้วย
ครับ
คราวนี้นะคะในความไม่พอใจของน้าชายเนี่ยน้าชายของติ๋มก็พยายามหาเรื่องกลั่นแกล้งตลอดเวลาเดี๋ยวเอานู่นไปซ่อนบ้างเอานี่ไปซ่อนบ้างทำให้ออเดอร์ผิดพลาดบ้างจากจนที่ลูกค้าในร้านที่ว่าแน่นๆเนี่ยลูกค้าหายไปหมดเลยเหลือไม่ถึงสามโต๊ะจากยี่สิบสี่โต๊ะเลยค่ะแล้วก็ต้องต่อคิวเหลือแค่สามโต๊ะเนี่ยพ่อของติ๋มโกรธมากเลยแล้วก็โวยวายด่าทอว่าตัวโก้เนี่ยทำยังไง
ครับ
ถึงกับร้านจะเจ๊งเลยแต่ด้วยตอนนั้นน่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอะไรนะคะน้องกังฟูโก้ก็พยายามจะอธิบายว่ามันมีข้อผิดพลาดแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นที่โก้อธิบายเนี่ยโก้ก็ยังไม่รู้นะว่าโดนน้าชายเนี่ยกลั่นแกล้ง จนมาถึงวันเนี่ยโก้อะมาเจอจังหวะหนึ่งที่น้าชายเนี่ยเอาจานอาหารที่แบบว่าเรียกว่าเตรียมไว้เป็นชุดๆอะค่ะเพื่อที่จะทำไปเอาไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะค่ะคือเขามาเห็นกับตาพอดีเลยโก้ก็เลยโวยวายว่าเฮ้ยน้าทำไมทำแบบนี้ด่าทอน้านู่นนี่นั่นปรากฏว่าพ่อของติ๋มเนี่ยก็เกิดอารมณ์แบบเห็นขึ้นมาก็มาด่าโก้แล้วก็ไล่โก้เนี่ยออกจากร้านไปเลยบอกว่าเฮ้ยเองเนี่ยออกไปเลยเองมาทำอย่างเงี้ยมาทำให้ร้านมีปัญหานะ
ครับ
ด้วยความที่โก้น้อยใจอะค่ะ ก็ถอดเสื้อคลุมทำอาหารอะไร แล้วก็ขับรถออกไปเลย แล้วก็ออกไปตั้งสติแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็คิดได้ว่าในเมื่อเราไม่ได้ทำตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดร้านทำอาหารฝั่งตรงข้าม แล้วก็จะขายอาหารคนละประเภทกัน ไม่ได้ขายอาหารประเภทเดียวกัน แล้วก็เนี่ยชวนติ๋มออกไปด้วยกันไปทำกันสองคน แล้วก็ปรากฏว่าร้านก็ไปไม่ได้ดีเลยค่ะ ร้านของพ่อของติ๋ม แล้วก็ร้านของโก้เองก็ไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยโก้ก็รู้สึกว่าแปลกใจมากว่าทำไมเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ทั้งๆที่เราก็เป็นคนมีความรู้มีวิชานะ
ครับ
เราก็เคยทำนู่นทำนี่มา
ครับ
มันก็ไม่น่าจะตกถึงขนาดนี้ โก้เลยเอาไปปรึกษากับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะ น้องกังฟูว่าโก้เนี่ยเขาจบทางด้านมัณฑนศิลป์มา
ครับผม
ด้านพวกออกแบบตกแต่งภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความเชื่อทางไสยศาสตร์ก็คือไม่มีเลย เพื่อนก็บอกว่าเอางี้ไหมล่ะ คือถ้ามันไม่ใช่เรื่องเทคนิคของการขายหรือว่าการตลาดเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องอื่นก็ได้ ระหว่างที่โก้ปรึกษากับเพื่อนไปแบบนี้เนี่ย ความรู้สึกของโก้ โก้ก็บอกว่าโก้ไม่เชื่อ คือเขาอ่ะเป็นแฟนคลับตัวยงของแบบ The Ghost Time ก็เคยเล่าให้ฟังเรื่องนึงว่าเหมือนกับว่าหาคนทรงหาอะไรมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
โก้ก็จะปฏิเสธเรื่องนี้ตลอด จนลูกจ้างในร้านของติ๋มเดิมที่เป็นของพ่อติ๋มอะค่ะ ก็คือเดินมาบอก บอกว่าพี่ติ๋มพี่โก้ผมว่าจะลองออกไปหาหมอดูคนนึงนะ
ครับ
พี่น่าจะไปลองหาเขาดูนะ เขาน่าจะบอกทางออกที่ดีกว่านี้ได้ ทีนี้โก้ที่แอนตี้เรื่องแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็คือมันก็โอเคก็ไม่มีทางเลือกแล้วนี่ ก็เลยชวนกับติ๋มไประหว่างเนี้ยค่ะ ติ๋มก็เริ่มเกิดอาการไม่สบายแปลกๆ อาการแปลกๆของติ๋มเนี่ยก็คือขับรถไปไหนก็จะเจอคนเนี่ยเป็นร่างดำๆโผล่มาตลอดเลยระหว่างทาง
โอ้โฮ อืม ครับ
บางทีก็โผล่มากลางแบบเกาะกลางถนนทำให้ตกใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นความเชื่อของติ๋มว่า เอ้ยแบบเรื่องเนี้ยอาจจะใช่ ก็เลยชักชวนกับโก้ไปเจอร่างทรงคนนึง
อืมครับ
ร่างทรงคนนี้เป็นร่างทรงคนที่มีชื่อเสียงพอสมควร แต่ว่าค่าครูของเขาในการเรียกดูค่าครูเนี่ยแค่สี่สิบบาทค่ะ โก้ก็โอเคไม่เป็นไร แค่สี่สิบบาทมันไม่ได้นักหนาอะไรขนาดนั้น ก็ลองดูเอาละกัน พอเข้าไปเนี่ยร่างทรงคนเนี้ยก็เรียกโก้แทนตัวเองว่าโก้นะคะ ไอ้นักรบ เออ เองกับแฟนเองอะโดนเข้าให้เอาผงกระดูกกินทุกวัน เขาจะเอาเองถึงตาย ก็พูดแบบนี้ค่ะ เล่าเข้าไปโก้เนี่ยก็มีความรู้สึกขัดแย้งในตัวว่า เอ้ย คนพูดเนี่ยมันอาจจะรู้ background แล้วก็ได้ อะไรก็ได้อย่างนี้ ร่างทรงคนนี้ก็บอกต่อว่า เนี่ย คนที่ทำของใส่เองอะ วันนี้มันอยู่ในนี้ด้วยนะ โก้ก็ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง คนที่มันทำของใส่เรา มันจะมาอยู่ที่เดียวกับเราได้ยังไง
ครับผม
ร่างทรงก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวมึงเอ้ยเดี๋ยวเองหันไปแล้วเองจะได้เจอคนหนึ่งเองจะร้องอ๋อเลยว่าเป็นคนคนเนี้ย
ครับ
ค่ะร่างทรงคนนี้นะคะก็มองผ่านหลังโก้ไปนะคะมองไปบริเวณมองไปบริเวณคนที่มาทีนี้ค่ะก็มองไปโก้ก็มองตามไปก็ตกใจมากค่ะน้องกังฟูเพราะว่าคนที่เขาเห็นเนี่ยเหมือนหนึ่งในในครอบครัวมากทรงผมหน้าตาเสื้อผ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแค่เป็นเพียงคนละคนมันก็เลยทำให้โก้ตกใจแบบนึกขึ้นว่าเฮ้ยจะเป็นคนใกล้ตัวขนาดนี้จริงหรือคือรูปร่างลักษณะเหมือนมากก็บอกโอเคเอ้ยมันเออมีความรู้สึกว่า เริ่มเชื่อระดับหนึ่งละ แล้วแต่คราวนี้จะทำยังไงล่ะ จะแก้เรื่องนี้จะทำยังไงร่างทรงก็เลยให้น้ำมนต์ มาก็คือเหมือนให้เอาน้ำมนต์เนี่ยไปกินบอกเอาไปกินทั้งโก้ติ๋มก็กลับไปแล้วก็กินแต่ระหว่างนี้ไม่ได้ดีขึ้นแบบว่าชัดเจนอะตัวติ๋มเลยตัวติ๋มเองเนี่ยป่วยหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยความด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเลือดออกไม่ใช่ประจำเดือนนะคะหมายถึงว่าเลือดออกตรงจมูกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็ทำให้ตัวซูบอะน้ำน้ำหนักจากน้ำหนักห้าสิบสี่เนี่ยเหลือแค่สี่สิบค่ะน้ำหนักหายไปเยอะก็โอเคต้องไปโรงพยาบาลละก็ไปหาหมอทีแรกก็ไปโรงพยาบาลเอกชนหมอก็จับตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็พบว่ามันมีปัญหาปรากฏว่าค่าเลือดอะ มันจะอยู่ประมาณสี่สิบตัวเลข
ครับ
อย่างเนี้ยค่ะประมาณสี่สิบแต่ตัวติ๋มเนี่ยตรวจมาแล้วค่าเลือดอยู่ที่เลขแปด ติ๋มก็แบบโหหมอก็บอกว่านี่คือสภาวะของคนที่เขาเรียกว่าเหมือนใกล้เหมือนกับใกล้ตายอ่ะหรือว่าเรียกได้ว่าตายไปแล้วก็ได้ค่าเลือดก็จะประมาณนี้
ครับผม
หรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่านี้ทั้งสองคนก็เป็น ไปหาหมอก็ทำเรื่องส่งไปโรงพยาบาลต่างๆไปทั้งโรงพยาบาลในกรุงเทพก็คือโรงพยาบาลรามาอย่างเงี้ยก็หาสาเหตุไม่เจอค่ะน้องกังฟู
ครับ
นี่แหละก็มีหนึ่งในเนี้ยเพื่อนโก้เขาก็บอกว่าเอ้ยโก้เองจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ของพวกเนี้ยมันมีจริงนะก็เลยแนะนำให้ไปหาพระรูปหนึ่งค่ะที่ไม่ไกลจากบ้านมากอาจจะอยู่ในพื้นที่ก็ไปหาพระพอถึงปุ๊บพระท่านบอกไม่ต้องพูดอะไรโยมเขาทำกระดูกให้กินพระท่านพูดแบบนี้เลยในมุมโก้โก้ก็บอกว่ามันจะจริงหรอแค่คำพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับร่างทรงคนก่อนหน้าเลยโก้ก็บอกว่าโอเคโอเคหลวงพ่อก็บอกเอางี้สิโยมเดี๋ยวโยมทำบุญเอาตะกรุดเนี่ยไปโก้ก็แวบมาในหัวเลยว่าโอเคจะหลอกเอาตังค์แล้วล่ะพระรูปเนี้ยหลอกมาหลอกเอาตังค์เราแน่นอนอ่ะไม่เป็นไรมันจะสักกี่บาทกันเชียวกะว่าลองดูปรากฏว่าพระรูปเนี้ยบอกว่าค่าตะกรุดหนึ่งร้อยบาทก็ไม่แพงแล้วก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปช่วยเหลือวัดโรงเรียนในวัดโรงต่างๆนานาอ่ะโก้ก็โอเคโอเคเชื่อก็เช่าทำบุญตะกรุดนั้นมาสามดอกแล้วพระก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวเอาติ๋มเนี่ยไปอาบน้ำมนต์เดี๋ยวเราอาบให้ก็ประมาณเนี้ยก็ถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมครับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่ามีค่าใช้จ่ายค่าครูสิบสองบาทโก้ก็อ่ะโอเคไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่ก็ถือว่าลองละกันมันแค่ไม่กี่บาท พอไม่กี่ตังอะพออาบน้ำมนต์ปุ๊บตัวติ๋มเนี่ยเกิดอาการหนาวเย็นสั่นมากคือถังน้ำเดียวอะค่ะแต่เป็นแต่อาจจะเพราะว่าติ๋มอะเลือดในตัวเขาน้อยก็เลยอาจจะทำให้หนาวก็ได้แต่อาการประหลาดคือพออาบขันสุดท้ายเสร็จติ๋มมาปากเบี้ยวพูดไม่ได้เป็นสิบนาทีเลยโก้ก็ตกใจบอกว่าหลวงพ่อแบบบอกเกิดอะไรขึ้นกับแฟนผม
ครับ
หลวงพ่อก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเอาตะกรุดเนี้ยหนึ่งดอกไว้กับตัวแล้วก็เอาอีกดอกหนึ่งเนี่ยไปใส่ในแท้งน้ำด้านบนบ้านใส่ไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาโก้กับติ๋มก็ไปทำตามที่หลวงพ่อบอกพอเอากลับไปทำตามปุ๊บก็เหมือนว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายนอกจากตะกรุดแล้วหลวงพ่อก็ยังให้ ยาเป็นยาจินดามณียาอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาด้วยก็กินกันทีนี้ก็ดีขึ้นทุกอย่างก็เหมือนจะโอเคขึ้นแต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะธุรกิจของเราเนี่ยมันก็ยังไม่ดีนะถึงแม้ว่าสุขภาพจิตจะดีแล้วแต่ว่าธุรกิจก็ยังไม่ได้ดีค่ะ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปหาร่างทรงกันอีกทีก็ได้โก้ก็เลยชวนติ๋มกลับไปหาที่ร่างทรงคำแรกที่ร่างทรงทักก็บอกว่าเอ้ยเองสองคนน่ะไปทำอะไรมาหายแล้วนะหลุดแล้วเนี่ยไปทำอะไรมาโก้ก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างก็บอกว่าหายหมดแล้วหันมาคุยกับติ๋ม ติ๋มก็ต้องรับเรื่องนี้ให้ได้นะเพราะต่อจากเนี้ยเป็นเรื่องที่จะกลับไปหาคนที่ทำติ๋มติ๋มรับเรื่องนี้ได้หรือเปล่าติ๋มก็บอกว่ามันก็ได้นะคะแต่ทำไมหรอทำไมถึงจะต้องรับเรื่องนี้ให้ได้มันเกิดอะไรขึ้นเป็นใครอะไรอย่างนี้ร่างทรงก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกออกจากที่นี่ไปอ่ะเองก็จะรู้ว่าใครเป็นคนทำเองพอสองคนขับรถออกมาได้ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะน้องกังฟูโทรศัพท์ก็โทรเข้ามาหาติ๋มจากที่บ้านของติ๋มป้าของติ๋มเนี่ยเป็นคนโทรมาโทรมาบอกติ๋มว่าให้รีบกลับบ้านด่วนๆเลยตอนนี้หลานคนเล็กอะไม่รู้ทำไมมันวิ่งท่าไหนแล้วก็วิ่งขาหักวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็ขาหักเลยก็โอเค
ครับ
เรื่องเดี๋ยวติ๋มก็จะรีบกลับบ้านให้สักพักโทรศัพท์ก็ดังเข้ามาอีกติ๋มมันไม่ใช่แค่ตัวเล็กขาหักแล้วนะคนโตอยู่ดีๆก็เลือดไหลออกทางจมูกไม่หยุดเลย
อืม ครับ
รีบมาหน่อยต้องรีบพาไปหาหมออ่ะโอเคก็รีบไปสักพักโทรศัพท์ก็ดังเข้ามาอีกสายหนึ่งติ๋มคราวนี้ตัวน้าชายอ่ะเกิดอุบัติเหตุน้าสาวอ่ะเขาลื่นแล้วถือปังตออยู่ไปฟันไปฟันน้าชายเข้าแขนของน้าชายก็เลือดสาดเลย
อืม ครับ
คราวนี้ทำให้โก้กับติ๋มเนี่ยรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยน่าจะเกิดมาจากตัวน้าชายกับน้าสาวก็โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้แล้วก็คิดไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าสิ่งหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
ติ๋มก็พาหลานคนที่เลือดออกไปหาหมอ ปรากฏว่าเป็นลักษณะเดียวกับโรคที่ติ๋มเป็นเลยก็คือค่าเลือดเท่ากับแปดเป็นเลขตัวเดียวกันเลย
ครับ
โอเคอันนี้พอเข้าใจได้แต่ติ๋มทำใจไม่ได้ว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงคิดจะทำร้ายเขาคือในตอนนี้เป้ามันผูกพุ่งไปที่ครอบครัวนี้ล่ะว่าทำไมแบบครอบครัวเนี้ยใช่อะไรแน่นอนอะไรแบบนี้ก็โอเคกลับไปหาพระรูปเดิมพระท่านเดิมท่านก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงตอนนี้สิ่งที่ทั้งสองคนทำได้คือต้องอโหสิกรรมให้เขาแล้วก็ให้เราคิดว่าเขาทำนั่นแหละคือคนนั้นพอนั่งคิดย้อนกลับไปอะค่ะน้องกังฟูเรื่องราวเนี่ยก็ไปเจอว่าเขาเออเจอตัวถุงผ้าเนี่ยเป็นถุงถุงผ้าใส่กระดูกใส่ดินถุงหนึ่งที่ใส่กระดูกเนี่ยเขาเอาใส่ข้าวต้มให้ติ๋มกินทุกวันเลยคอยใส่ในข้าวของติ๋มตลอดมาจนติ๋มมาเจอว่าน้าเนี่ยเอาอะไรสักอย่างจากถุงเนี่ยใส่ข้าวไว้ตลอดบอกให้กินเป็นกระดูกใช่ก็บอกว่าให้กินกระดูกพอคราวนี้ย้อนกลับไปครอบครัวของตัวน้าชายกับน้าสาวเนี่ยพ่อแม่ของน้าชายน้าสาวแกเป็นคนทางภาคเหนือแล้วเขาก็เป็นคนจังหวัดเชียงรายอันนี้วันดีคืนดีเขาก็พากันมาทั้งครอบครัวระหว่างก่อนหน้านี้นะคะก็คือพอมองย้อนกลับไปที่ครอบครัวเนี้ยกลับมาบ้านหลังเนี้ยมาบอกว่าอยู่กันแค่สองวันแต่ที่ไหนได้ก็คือแบบอยู่กันจะเป็นเดือนแล้วมาทำพิธีกรรมทำอะไรบางอย่างอยู่หลังอาคารนั่นนะคะจนทำให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นจนสุดท้ายไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือไม่เกินสองสัปดาห์ค่ะน้องของแม่ของตัวผู้หญิงคนที่เป็นน้าสาวอะค่ะเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตจากโรคร้ายจากไม่เป็นอะไรเลยปกติก็ตัวอ้วนท้วนปกติกลายเป็นผอมซีดแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ครับ อืม
แล้วพอตกกลางคืนโก้กับติ๋มก็เข้านอนแต่ไม่ได้นอนที่บ้านหลังนี้นะคะก็เข้าไปนอนที่บ้านอีกหลังนึงปรากฏว่ามีเงาสีดำมันที่หน้าบ้านแล้วก็เรียกติ๋มติ๋มคือจะมาขออโหสิกรรมให้เขาได้ไหมคือมาพูดอยู่หน้าห้องอะค่ะเป็นเสียงพูดเหมือนกับเสียงคนพูดธรรมดาเลยค่ะน้องกังฟูก็เลยเป็นที่รู้มาว่าคือคนพวกนี้แหละที่มาทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเรื่องพวกนี้ก็คือเป็นบ้านของตัวน้าชายน้าสาวนี่แหละพ่อแม่เขานับถือผีฟ้าแล้วก็ใช้คุณใส่ผีฟ้านี่แหละทำเป็นผงกระดูก
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอาให้บ้านนี้กินเพื่อหวังว่าจะได้ธุรกิจเนี่ยเป็นของตัวเองเรื่องราวมันก็มีประมาณนี้ค่ะ
ผีฟ้าที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคุณใส่ผีฟ้ามีด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าผีฟ้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นผีที่เขานับถือกันเอาไว้คอยรักษาคนถูกไหมฮะแต่พอใครที่ทำผิดผีหรือว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดขึ้นมาผีฟ้าก็จะกลายเป็นผีผีฟ้าที่คอยรักษาคนกลายเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็เพิ่งรู้ว่าคำว่าผีฟ้าเนี่ยมีคุณใส่ผีฟ้าด้วยแฮะ โอเคครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผีจริงหรือคิดไปเอง แล้วก็ก่อนจากกันขอขอบคุณพี่เกฟและพี่แบมมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องราวให้กันฟัง แล้วที่สำคัญที่สุดก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความกลัวบางครั้งอาจไม่มีตัวตน แต่หากคุณยังหาคำตอบไม่ได้ บางทีคำว่าผีก็อาจเป็นเรื่องจริง พบกันใหม่ในตอนหน้า ผีจริงหรือคิดไปเอง